ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน การบำเพ็ญภาวนาอยู่ในที่มีอันตราย หลวงปู่เล่าถึงการบำเพ็ญภาวนาอยู่ในสถานที่ที่มีอันตราย เช่น มีสัตว์ มีเสือ มีช้าง มีหมี หรืองูอยู่ใกล้ๆว่า ในสถานที่เช่นนั้นแหละสติมันตื่นอยู่ทุกเมื่อ ที่ว่าสติมันตื่น เพราะมันกลัวอาจารย์เสือ อาจารย์ช้าง อาจารย์งู อาจารย์หมี จะมาทำอันตราย มันจึงตื่นตัวอยู่เสมอ หลวงปู่บอกว่าคำว่าตื่นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตื่นกลัวแบบกลัวสัตว์ กลัวเสือ มันจะมาทำอันตรายเอา แต่ความหมายว่าตื่นอยู่ด้วยธรรม เช่น เราจะเรียนธรรมะข้อมรณานุสติ จิตมันจะค้นคิดหาอุบายทางปัญญา อยู่เฉพาะเรื่องนั้นๆ ไม่ส่งออกไปรับอารมณ์ภายนอกอย่างอยู่ในที่ธรรมดาทั่วไป เวลาจิตสงบเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีอันตราย ความสงบจะตั้งอยู่ได้นาน อุบายการพิจารณาก็แยบคาย แม้ขณะเดินจงกรม เวลาจิตรวมก็สามารถยืนอยู่ได้โดยไม่ล้ม หรือส่วนเซ อยู่ได้นานเท่าที่จิตจะถอนออกจากสมาธิ เพราะเหตุนั้นจิตในสภาพเช่นนั้นจึงองอาจกล้าหาญมีกำลัง มีอำนาจคุ้มครองตัวเองได้ แม้เวลาน้อมจิตแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงมีอำนาจโน้มน้าวจิตของสัตว์ให้เกิดมีความเมตตาต่อกันและกันได้